วันนี้แอมจะมารีวิวเซรั่มและเซรั่มขวดนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ สวัสดีค่ะ Naris Amp ค่ะ หลายๆคนคงเจอปัญหาเหมือนเหมือนกับแอมเนาะสำหรับในช่วงที่มีภาวะฝุ่นเยอะขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า มลพิษอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แถมเรายังต้องใส่แมสตลอดเวลาอีก ซึ่งแมสเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้เราเกิดสิว พอกลับมาถึงบ้านแล้ว สิ่งที่เราทำได้ก็คือการดีท็อกซ์แล้วก็บำรุงผิวหน้า เพื่อให้หน้าเราเนี่ยไม่แห้งกร้าน และมีสิวริ้วรอยต่างๆผุดขึ้นมาสำหรับวันนี้นะคะ แอมจะมารีวิวเจ้าตัว Jenita เซรั่มชาเขียวค่ะ ขวดลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ขวดแก้วค่ะ ค่อนข้างดูแบบเรียบหรูดูแพงเนาะ แล้วก็กล่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นะ เวลาเราเปิดออกมา มันก็จะมีไส้ในแบบนี้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นการแบบเขาเรียกว่าไงอะ โปรเทค ไม่ให้ขวด ขวดมันแตกระหว่างการจัดส่งสินค้า ซึ่งถือได้ว่าเขาทำมาค่อนข้างดีเลยค่ะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มีสารสกัดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นชาเขียว tea tree oil มังคุด แอปเปิ้ล แตงโม และวิตามินซีค่ะ เรามาดูตัว texture ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยเนาะ เขาเปิดแบบนี้เนาะ ซึ่งสารภาพเลยว่าก่อนหน้านี้แอมหมุนอยู่ตั้งนาน มันจะเป็นปั๊มนะคะ ให้เราปั๊มปึ๊บ มีความรู้สึกว่ามันเย็นนะคะ แล้วก็ตอนเกลี่ยค่ะ เนื้อมันลื่นทำให้เกลี่ยง่ายนะคะ ตัวนี้ที่แอมใช้อะมันค่อนข้างแห้งแบบ แห้งเร็วเนาะ แล้วก็ไม่ไม่ทิ้งความมันไว้บนใบหน้าค่ะ มันสามารถที่จะแบบใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เซรั่มสูตรนี้อ่ะเป็นสูตรที่คิดค้นและพัฒนามาจากญี่ปุ่นเลยเนาะ สารสกัดตัว ingredient ของชาเขียวของเขาเนี่ยก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเขาผลิตในไทยนะ ซึ่งราคาก็เลยไม่ได้แบบกระโดดมากนะคะ สามารถใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่แอมพูดไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องมลภาวะต่างๆใช่ไหมคะ แอมอ่ะก็ได้ทำการแบบเหมือนกับว่าดีท็อกผิวไปก่อนเนาะ พร้อมพร้อมกับใช้ตัวเซรั่มตัวนี้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า ผลลัพธ์ที่แอมได้อ่ะ แอมใช้มาต่อเนื่องและใช้ทุกวันนะคะ มันทำให้หน้าแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ สิวที่เคยเป็นสิวผดหรือ เคยมีแบบสิวอักเสบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆลดลงค่อยๆแบบแห้งแล้วก็แบบจางลง มันเป็นสกินแคร์ย้ำอีกทีเนาะไม่ใช่แบบยารักษาสิวหรือเป็นยาที่แบบคุณหมอให้เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์มันแบบไม่ได้ทาปุ๊บแล้วหายปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการฟื้นฟูผิว ในสภาวะแวดล้อม ปัจจุบันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมทดลองใช้พวกเซรั่มที่มีสารสกัดจากชาเขียวนะคะเช่นแบบ Jenita ขวดนี้เนาะมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นจริงๆค่ะ เอาละค่ะยังไงวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็ชอบนะคะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอมด้วยเนาะเผื่อแอมจะได้แบบเอามาหยิบมารีวิวหรือว่าทดลองใช้ดูบ้างนะคะยังไงวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนเนาะแล้วครั้งหน้าแอมจะมารีวิวอะไรใหม่ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะสวัสดีค่ะ